Ngaq-euq nuima hawsher, nawq nae lavcawv taq.
ฮัลโหล สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็หลังจากเลิกเรียนมาแล้ว ตอนนี้คือบรรยากาศ <laughs> แบบว่าบ่ออกแดดเลยทุกคน มื้อนี้คือบ่ออกแดดจักอิดเลย แล้วก็อากาศหนาวหนาว เบิ่งคนก็ฮู้แล้ว เพราะว่าหน้าซีดๆ <laughs> จืดๆ หมดแล้ว <laughs> เป็นนำอากาศเนาะทุกคน แล้วตอนนี้คือมาเฮือนแม่เฒ่า นี่ มาเฮือนแม่เฒ่า มาหาแม่เฒ่า แล้วก็แม่เฒ่าสิพาข้อยไปเก็บผักนำว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าสิไปเบิ่ง อันนี้คือตอนนี้คือเก็บผักหลังบ้านเด้อทุกคน แม่เฒ่ากำลังเข้าไปพุ้น คืออยู่บ้านข้อยมีแต่ผัก <laughs> ผักเยอะแยะเลยทุกคน อยากได้ผักชนิดใดคือมีหมด คือปีนี้คือแบบฝนตลอดนะทุกคน ฝนตลอดปีเลย ใกล้สิหมดปีก็ยังฝนอยู่ แล้วก็อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดแหละ แต่ก็ช่วงนี้คือเริ่มหนาวแล้วก็แบบหนาวแฮงแล้วทุกคน ตอนนี้มาเก็บผักกับแม่เฒ่า ตอนนี้นี่ ผักตอนนี้ก็คือติดๆ กับเฮือนเนาะทุกคน สวนของแม่เฒ่า มาเบิ่งกันว่าแม่เฒ่าเก็บผักแม่นหยัง เมื่อกี้คือมากินข้าวนำแม่เฒ่าเนาะทุกคน แต่บ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> มีแต่มาถ่ายตอนเก็บผักกันนะทุกคน แล้วก็สิไปเก็บดอกแคนำเด้ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ คันว่าคนอื่นบ่เก็บหมด มันจะมีเนาะ เพราะว่าทุกๆ เช้ามันก็หล่นลงมานะ แล้วก็สิไปเฮ็ดเมนูดอกแคกินอยู่เฮือน นี่มันจะมีหมากผัก หมากอึ แล้วก็ผักแม่นหยังต่างๆ นานาเนาะทุกคน แม่เฒ่ากำลังเก็บผักอยู่ นี่ อันนี้คือสวนผักของแม่เฒ่าเด้อ ติดๆ กับเฮือนเลย อันนี้เป็นเฮือนของน้าเขา แล้วก็อันนี้คือเฮือนของแม่เฒ่าเด้อ บ้านของแม่เฒ่าข้อยนะ ตอนนี้เฮาสิเก็บผักกันเนาะทุกคน นี่กระสาของเฮา นี่หมากเล่นยังบ่สุกเทื่อ สิมือเสีย แม่เฒ่ากำลังเก็บหมากเล่นทุกคน นี่ หมากเล่นหลายๆ แต่ว่ายังบ่สุกเทื่อ เฮาสิไปตำแจ่วหมากเล่น แล้วก็ต้มผักจ้ำแจ่วกินนะทุกคน คือแซ่บอีหลี <laughs> ต้องบอกเลยว่ารสชาติมันแซ่บอีหลีเด้อ เมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากเลยนะ เสียหมอ นั่นเราอยู่ชอบยาเลยอ่ะ <laughs> พี่หมา นี่นะคะทุกคน ตอนนี้คือมาเก็บผัก หลังจากที่เลิกโรงเรียนสอนเด็กน้อยกลับมาแล้วก็มาเก็บผักกินเนาะทุกคน มื้อใดว่างๆแล้วก็ไปเก็บอยู่ทางไกลพุ่น แล้วก็มื้อใดที่บ่ว่างเราก็จะเก็บกินหลังบ้านนี่แหละ นี่
老，
ประมาณนี้เนาะทุกคน กินผักกินเหยื่อกินอีหยังที่อยู่บ้านแล้วก็หาได้ง่ายหั้นนะ เบิ่งทุกคนผักอันนี้คือใหญ่แฮงต้นใหญ่แฮงเบิ่งแต่ละต้น ว้าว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  เป็นตาแซ่บเบิ่งไหมทุกคน เก็บอันนี้ไปต้มจำแจ่วกินคือแซ่บอีหลีเด้อถือว่ามันแม่นต้นใหญ่มันก็แบบอ่อนๆนะทุกคน นี่จะเป็นผักขมเด้อทุกคนเอาไปเฮ็ดส้มผักได้หรือว่าต้มจำแจ่วกินก็ได้ผู้สาวเหรอหมอปูในเจ้า
不行，你快进来，有这装小段呢。
<laughs>
哦，啊，耍大钱来抓你打的，你快进来，我也。
ตอนนี้คือขึ้นไปเทิงแล้วก็แม่เฒ่าสิไปปล่อยเป็ดให้เป็ดกินผักที่แบบเขาเก็บมานี่นะทุกคน นี่ ผักหลายเกินให้ตัวเป็ดกิน เป็นอาหารคนแล้วก็เป็นอาหารเป็ดได้อีกเนาะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นผักแก่ที่คนเฮาบ่กินหั้นนะ แล้วก็เอาไว้ให้เป็ดกิน มันบ่เสียไปล้าๆเด้อทุกคน เป็นเฮ็ดเป็นอาหารเป็ดให้
你那个别。
เพื่อให้ตัวเป็ดกิน กระท่อมน้อย อันนี้คือเหล้าข้าวเด้อ เหล้าข้าวในที่นี้ก็คืออันแบบว่ากระท่อมใส่เป๋าข้าวอีหยังหั้นนะตีข้าวมาแล้วก็เขาก็มาใส่อยู่บ่อนนี้ อันไหน โอ้ นี่ทุกคน อันนี้คือต้นดอกแค เขาเจ้าเก็บกินหมดแล้ว คือตอนเช้าๆ ประมาณเช้าๆ 4-5 โมงนี่ ตกมาเนาะ ตกหล่นตกมานี่นะ แล้วก็ไปเฮ็ดอันลาบ ไปเฮ็ดอันใส่ลาบหมู แล้วก็ใส่ดอกแคนี่กิน แซ่บอีหลีได้ทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิลองเฮ็ดเมนูให้ทุกคนได้ชมกัน ตอนนี้คือเฮามา ขึ้นมาเทิงพี้แล้วทุกคน อยู่นี่ก็มีสวนผักนี่ มีอ้อมๆ บ้านเลย ทางลุ่ม เมื่อกี้คือเมื่อกี้เฮาไปเก็บอยู่ทางลุ่มพุ้นเนาะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คือขึ้นมาเทิงเฮือนของแม่เฒ่า อันนั้นคือเฮือนของแม่เฒ่า แล้วก็นี่ทางอ้อมข้างมันจะมีผักสวนครัวอีหยังเยอะแยะไปหมดทุกคน อันนี้คือเฮือนของไทบ้านเด้อ อยู่หั้นก็มีเฮือน ประมาณนี้ เข้าไป ข้อยมักไปเก็บอยู่บ่อนั่น ใกล้ๆ หั้นนะ แต่ว่านี่คือใกล้ๆ บ้านเด้อ เวลาแบบเฮาบ่ค่อยมีเวลาไปเก็บผัก ก็เฮาก็มาเก็บอยู่ทางนี้ อยู่แถวนี้ทุกคน นี่เบิ่งแม่ ผักหอมอันนี้ ผักหอมอันนี้คือเลิศแซ่บอีหลี อะหมอเฮอดูในซิน้องเงาจิจ้อในจ้าสิ หาเบี้ยเนี่ย เฮอดูแนวอะจื สิเอาผักหอม สิขุดเอาผักหอมอันนี้ไปเฮ็ดลาบกินทุกคน คือแซ่บอีหลีได้ เอามะเขือนะคือปะยังอะ มะเขือขาว อ่ะ ยืมเยอะเนี่ย เออ เออ มาเยอะนะจ๊ะ มามะเขือขาวทุกคน หาก็เคยเห็น <laughs> แม่นะฮักสุด โอ้โห แม่ทุกคน หาก็เคยเห็นมะเขือขาวแบบนี้ มันขายแบบขาวๆ คือขายนะทุกคน เบิ่งไหม หาก็เคยเห็นได้นี่ งาเบิ่งอยู่มาหอแต่หมอ คือนะพี่ชัว อ่ะก็ร้านไอ้ไข่ ฮะ นี่แม่เฒ่าเอาพันธุ์ แนวพันธุ์มาแต่เมืองรองนะ โอ้ย เก็บไปกับลาบกับตำส้มอีหยังได้เนาะทุกคน ส้มตำ เธอหาอยู่แม่มันคือหยังอะ แม่เฒ่าว่าอันนี้หมากอันนี้แซ่บ แต่ว่าสำหรับข้อยมันบ่แซ่บ ขมเกิน งาฉีมาหาเหลาแล้วอังจี ตอนนี้คือบ่ได้เอาอหย่างมาทุกคนมีแต่เก็บไว้อยู่นี่แล้วก็ เดี๋ยว เอาไปบัดเดียวเลย สิเก็บมะเขือนี่ก่อนนี่ ดูดูดูมะเขือแต่แซ่บ ตามกินหรือว่าคั่วกินก็ได้เด้อมะเขือเด้อ เมนูโปรดเราเลย ประมาณนี้ เบิ่งไหมฝ่าบดฝ่ามือตลอดไกลๆชื่อฝนอีกแล้ว ตอนนี้เก็บแล้วแล้วทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราสิไปล้างให้มันสะอาดแล้วก็สิไปเฮ็ดเมนู อันคั่ว มะเขือกินอยู่เฮือน <laughs> นี่ส่วนของเรา แล้วก็เราก็เก็บได้ซ้ำนี้แล้วก็เมื่อกี้คือเก็บผัก ไว้แล้ว สิไปลวกจ้ำแจ่วแล้วก็สิเฮ็ดเมนู คั่วอัน อิหยังก็ มะเขือทุกคน <laughs> บางนิดหน่อยเขาจะลินป่ากัน <laughs>